ตังเทวสังในวันนั้นภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า วุฒายะเสด็จออกแล้ว มหากรุณาสมาปฏิโต จากสมาบัติอันประกอบแล้วด้วยพระกรุณาใหญ่ พลวปัจจุสสมเย ในสมัยอักขจัดเฉพาะซึ่งมืดมีกำลัง โอโลเกนโตทรงตรวจดูอยู่โลกังซึ่งโลก พุทธจักขุนาด้วยพระจักษุของพระพุทธเจ้า ทัศนถังเพื่ออันทอดพระเนตรเวนยพันธวานัง ซึ่งเผ่าพันธุ์แห่งเวนยสัตว์ทั้งหลาย อุสนกุศลมูลานังผู้มีมูลแห่งกุศลอันหนาขึ้นแล้วกตาธิการานังผู้มีคุณอันบุคคลพึงทำยิ่งอันทำไว้แล้ว ปุพพพุทเทสุในพระพุทธเจ้าในกาลก่อนทั้งหลาย ปัทลิทรงแผ่ไปแล้วญาณชาลังซึ่งข่ายคือพระญาณ ทัสสะสาสะจักรวาเล ในจักรวาลหมื่นหนึ่ง มัทกุณดลีอันว่ามัทกุณดลี ปัญญายิปรากฏแล้วอันโตในภายในตัสสะญาณชาลสะ แห่งข่ายคือพยานนั้น อัตโนนิปนาการเรนะเอวะ โดยอาการแห่งตนนอนแล้วนั่นเทียว พหิอารินเท ในภายนอกแห่งระเบียง สัทธาอันว่าพระศาสดาทิสวาทรงเห็นแล้วตัง มัทกุณลิงซึ่งมัทกุณลีนั้น ยตวาทรงทราบแล้ว ตัสสะ มัทกุณลิสะปิตราอันโตเคหา นิหริตวาตัทธาพหิอารินเท นิปปัชชาปิตภาวัง ซึ่งความที่แห่งมัทกุณลีนั้น เป็นผู้อันบิดา นำออกแล้ว จากภายในแห่งเรือน ให้นอนแล้ว ที่ภายนอกแห่งระเบียงนั้น อุปทาเรนโต ทรงใคร่ครวญอยู่ว่าอโถอันว่าประโยชน์ ไมหังเอถะทะเนคตัปปัจเจนะ ด้วยปัจจัยแห่งเราผู้ไปแล้วในที่นั้น อธินุโขมีอยู่หรือนอแล อิติดังนี้ อัทสาได้ทรงเห็นแล้วอิทางกรณังซึ่งเหตุนี้ว่า อะยังมานโว อันว่ามานพนี้ จิตตังยังจิตปัสสาเทตวาให้เลื่อมใสแล้วมยิในเรา กตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละ นิปติสติจักบังเกิด กนกวิมาเน ในวิมานอันเป็นวิการแห่งทองติงสะโยชนิเก อันประกอบแล้วด้วยโยชน์สามสิบ ตาวติงสะเทวโลเก ในเทวโลกชื่อว่าดาวดึงส์ อัชลาสาสะปริวาโรเป็นผู้มีพันแห่งนางอัปสรเป็นบริวารภวิสติจักเป็น